สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับยอดนักสืบจิ๋วโคนันในคดีฆาตกรรมเจ้าของหอศิลป์ครับ เริ่มเรื่องมาก็มาอยู่ที่หอศิลป์ในเวลากลางคืน แล้วก็มีพยายามสองคนกำลังย่างตรวจหอศิลป์อยู่ แต่พอย่างตรวจมาได้จักคราวหนึ่ง พ่อใหญ่ยามเนี่ยก็เลยได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากในห้อง แล้วก็พากันย่างมาตรวจเบิ่ง แล้วก็เห็นกับชุดเกราะกำลังย่างตรงมาหาพ่อใหญ่ยามสองคนนี้ ตัดภาพมาตอนเช้าที่สำนักงานนักสืบโมริ รันก็เลยเอาเรื่องชุดเกราะย่างได้เนี่ย มาเว้าให้พ่อใหญ่โมริกับโคนันฟัง แล้วก็เลยว่าสิชวนกันไปเบิ่ง พอพ่อใหญ่โมริกับโคนันได้ยินเรื่องชุดเกราะย่างได้ ที่รันเอามาเว้าให้ฟังก็หัวขวน พ่อใหญ่โมริก็เลยว่า โอ้ย มันเป็นการโปรโมทหอศิลป์ซื่อๆ หลังจากนั้นทั้งสองคนนี้ก็เลยว่าสิย่างหนี เพราะว่าเห็นว่าเป็นเรื่องไร้สาระ รันก็เลยบอกว่าอย่าฟ้าวไป แล้วก็เอากำปั้นนี่แหละทุบไปที่โต๊ะ พ่อใหญ่โมริเห็นสภาพโต๊ะแล้วก็เลยบอกว่า เออ เดี๋ยวกูไปนำก็ได้ หลังจากนั้นทั้งสามคนก็พากันมาหอศิลป์ แล้วก็พากันย่างเบิ่งผลงานศิลปะ ขณะที่กำลังยืนเบิ่งผลงานศิลปะกันอยู่ ก็มีพ่อใหญ่อันหนึ่งเข้ามาทักพวกรัน พ่อใหญ่อันนี้เป็นผู้จัดการหอศิลป์ ชื่อว่าโอจิไอ ขณะที่ยืนคุยกันอยู่ ลาวก็แนมไปเห็นลูกน้องของลาวกำลังหยิบจับผลงานศิลปะ โดยที่บ่ได้ใส่ถุงมือ แล้วลาวก็ฮ้องไปด่าว่า กูบอกหลายเทื่อแล้วนะว่าให้ใส่ถุงมือก่อน บักที่ถูกด่านี่ชื่อคุโบตะ หลังจากนั้นก็มีเจ้าของคนใหม่นี่ย่างเข้ามา แล้วก็บอกว่า เจ้าบ่ต้องไปซีเรียสปานนั้นก็ได้ดอก เดี๋ยวหอศิลป์นี่ก็ปิดแล้ว พอรันได้ยิน รันก็เลยย่างมาถามว่า หอศิลป์นี่สิปิดแล้วบ่ ผู้จัดการหอศิลป์ก็เลยว่า แม่นแล้ว เจ้าของคนเก่าน่ะ เขาบ่มีเงิน ก็เลยขายให้เจ้าของคนใหม่ไปแล้ว ก็คือคุณมานากะเมื่อกี้นี่แหละ บักอิจิมะนี่ก็เลยว่า บักพากนี่หลังจากซื้อเสร็จ มันก็สิปิดหอศิลป์ แล้วก็เอาไปเฮ็ดเป็นโรงแรม จากนั้นเจ้าของหอศิลป์นี่ก็เลยย่างมาคุยกับบักคุโบตะ แล้วก็บอกว่า หลังจากนี้ก็ต้องหาเงินวิธีใหม่แล้วเด้อ บักคุโบตะนี่ก็เลยสูน แล้วก็โยนหมวกลงพื้น โคนันเห็นก็เลยว่า เอ้า เดี๋ยวก็ถูกด่าอีกดอก แต่ก็ผิดคาดครับ ผู้จัดการหอศิลป์บ่ได้ว่าหยัง แล้วก็ย่างหนีไป หลังจากนั้นพวกโคนันก็พากันย่างเบิ่งผลงานศิลปะทั่วทั้งหอศิลป์ ขณะที่กำลังสิย่างไปเบิ่งผลงานศิลปะอีกห้องหนึ่ง มันก็มีป้ายเขียนไว้ว่าห้ามเข้า รันก็เลยบอกว่า เอ้า มันมีอีกห้องหนึ่งบ่แม่นบ่ พ่อใหญ่โมริก็เลยว่า ซ่างมันเถาะ ไปหาเบิ่งห้องอื่น ฟ้าวเบิ่งให้มันแล้ว หลังจากนั้นทั้งสามคนก็พากันย่างเบิ่งผลงานศิลปะกันจนว่าค่ำ หลังจากที่ย่างจนว่าเมื่อย พ่อใหญ่โมริก็เลยว่า ไป เมือเถาะ หิวข้าวแล้ว หลังจากนั้นรันก็แนมไปเห็นว่าป้ายที่ห้ามเข้าเมื่อกี้น่ะ มันบ่มีแล้ว ทั้งสามคนก็เลยพากันเข้ามาเบิ่งในห้อง หลังจากที่ย่างเข้ามา ก็พากันมาเบิ่งภาพใหญ่ภาพหนึ่ง ชื่อว่าภาพอาญาสวรรค์ เป็นภาพที่อัศวินฝ่ายธรรมะเนี่ยกำลังฆ่าปีศาจ ขณะที่กำลังเบิ่งรูปภาพภาพนี้อยู่เนี่ย รันก็เลยแนมไปเห็นพ่อใหญ่มานากะถูกดาบเสียบไว้ที่คอ ปักไว้กำแพง ตายอย่างอเนจอนาถ หลังจากนั้นตำรวจก็พากันมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ สารวัตรเมงุเระนี่ก็เลยว่า มีผู้ใดเห็นเหตุการณ์แหน่บ่ พ่อใหญ่อิจิมะนี่ก็เลยว่า บ่มีดอกครับ แต่ว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ ลองไปเปิดเบิ่ง อาจจะถ่ายเห็นคนร้ายก็ได้ หลังจากนั้นทุกคนก็พากันมาเบิ่งกล้องวงจรปิด ภาพในกล้องวงจรปิดก็มีคุณมานากะนี่กำลังยืนอยู่ แต่ว่าท่าทางนี่คือกำลังถ่าผู้ใดอยู่นี่แหละ หลังจากนั้นชุดเกราะที่อยู่ด้านหลังนี่ก็ฟันไปที่คุณมานากะ แล้วก็แทงไปอีกดอกหนึ่ง แล้วโคนันมันก็สังเกตเห็นว่าภาพการตายนี่มันคล้ายกับภาพอาญาสวรรค์ แล้วโคนันมันก็สังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่ง ก่อนพ่อใหญ่มานากะสิถูกดาบเสียบเนี่ย ลาวเขียนอิหยังบางอย่าง แล้วก็ขยำ แล้วก็กำไว้ในมือ แล้วสารวัตรก็เข้ามาตรวจสอบกระดาษ ในกระดาษน่ะ เขียนชื่อพ่อใหญ่คุโบตะไว้ พ่อใหญ่คุโบตะนี่ก็เลยว่า มันมีชื่อข้อยได้จั่งใด แล้วข้อยสิไปฆ่าพ่อใหญ่มานากะเฮ็ดหยัง พ่อใหญ่อิจิมะนี่ก็เลยว่า พ่อใหญ่มานากะน่ะ ลาวรู้ว่าเจ้าน่ะ แอบเอาผลงานศิลปะออกไปขาย เจ้าก็เลยฆ่าลาวแม่นบ่ หลังจากนั้นก็ไปพ้อปากกาตกอยู่ใกล้ๆ หม่องเกิดเหตุ สารวัตรก็เลยเอาลองมาเขียนเทียบกันเบิ่ง ปรากฏว่าสีของหมึกตรงกับกระดาษที่พ่อใหญ่มานากะกำไว้ แต่โคนันเห็นว่ามันแปลกๆ เพราะว่าพ่อใหญ่คุโบตะเนี่ย เบิ่งทรงเป็นตาบ่ได้มักผลงานศิลปะปานใด แล้วเป็นหยังต้องมาฆ่าคนเลียนแบบผลงานศิลปะ หลังจากนั้นโคนันก็เข้ามาเบิ่งกล้องวงจรปิดอีกเทื่อหนึ่ง แล้วโคนันสังเกตเห็นว่าตอนที่พ่อใหญ่มานากะหยิบป้ายมาสิเขียนชื่อเนี่ย พอลาวเห็นป้ายแล้วลาวตกใจ หลังจากนั้นลาวเขียนแล้วลาวโยนปากกาถิ่ม โคนันก็ว่า ตอนที่พ้อปากกา ปลายปากกามันบ่ได้โผล่ออกมา ซึ่งมันก็แปลกๆ เพราะว่าคนที่กำลังสิถูกฆ่า เขาสิมาเก็บปลายปากกาเฮ็ดหยัง หลังจากคิดได้แบบนั้น โคนันมันก็ฟ้าวแล่นไปขอเบิ่งกระดาษที่เป็นหลักฐาน ก็พบว่ามันมีฮอยขีดฆ่าอยู่ หลังจากนั้นก็ไปตรวจสอบพ้อชุดเกราะเปื้อนเลือดอยู่ในล็อกเกอร์ของพ่อใหญ่คุโบตะ พ่อใหญ่โมริมาเห็นก็เลยว่า โอ้ ผลงานศิลปะเปื้อนหมดเลย พ่อใหญ่อิจิมะก็เลยบอกว่า โอ้ย มันเป็นของปลอมซื่อๆ ดอกครับ โคนันเลยว่า ตอนที่ลาวโยนชุดเกราะน่ะ ส่ำพ้อลาวบ่ถูกด่าแล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นของปลอมนี่เอง พอคิดได้แบบนั้น โคนันมันก็รู้โตคนร้ายแล้ว คนร้ายก็คือผู้จัดการหอศิลป์นี่แหละ แล้วคนร้ายนี่ต้องเก็บหลักฐานไว้กับโตแท้ๆ หลังจากนั้นโคนันมันก็ทำท่าปวดเยี่ยว แล้วก็แล่นไปถามผู้จัดการ ผู้จัดการครับ ไอ้ห้องน้ำไปทางใดครับ ผู้จัดการก็เลยว่า ออกจากห้องไปแล้วก็ลงบันได แล้วก็เลี้ยวขวาไปเลยเด้อล่ะ หลังจากนั้นโคนันเลยว่า โอ้ย ผมไปบ่ถูกดอกครับ เขียนแผนที่ให้แหน่ หลังจากนั้นผู้จัดการก็เอาปากกาออกมา เพื่อที่สิเขียนแผนที่ให้ แต่พอหยิบปากกาออกมา ผู้จัดการนี่ก็หน้าหล่าเลย แล้วก็บ่ได้เขียนอิหยังลงไป โคนันมันก็เลยถามว่า คือบ่เขียนครับ หรือว่าปากกามันเขียนบ่ออก โมริได้ยินจั่งซั้น ก็เอากระดาษขึ้นมาเบิ่ง แล้วก็บอกว่า ถ้าปากกามันเขียนบ่ออก มันต้องเป็นกระดาษเปล่าบ่แม่นบ่วะ โคนันเลยว่า เจ้าเห็นบ่น่ะ มันมีฮอยขีดฆ่าอยู่กระดาษน่ะ หลังจากที่ได้รับการบอกใบ้จากโคนันแล้ว ลาวก็คิดออก พ่อใหญ่โมริก็เลยว่า กระดาษใบเนี่ยบ่แม่นกระดาษที่พ่อใหญ่มานากะเขียน แต่เป็นกระดาษที่คนร้ายเขาเขียนไว้ สารวัตรก็เลยว่า คันลาวบ่ได้เขียน ลาวสิเก็บกระดาษนี้ไว้เฮ็ดหยัง พ่อใหญ่โมริก็เลยบอกว่า คนร้ายน่ะ ก็คือสิบอกกับพ่อใหญ่มานากะว่า ป้ายที่อยู่ข้างหลังเจ้าน่ะ มันมีชื่อข้อยเขียนอยู่ แต่พอพ่อใหญ่มานากะหยิบป้ายมาเบิ่ง เอ้า มันบ่แม่นชื่อนี่ตั๊วนี่ แล้วก็หยิบปากกามาขีดฆ่า แล้วก็สิเขียนชื่อใหม่ลงไป ปรากฏว่าปากกาน่ะเขียนบ่ออก แล้วลาวก็โยนปากกาถิ่ม แล้วก็กำกระดาษไว้ สารวัตรก็เลยว่า เอ้า ปากกานี่มันเขียนออกอยู่เด้นี่ โคนันเลยว่า อันปากกานั่นน่ะ ตอนที่ไปพ้อน่ะ ปลายปากกามันบ่ได้โผล่ออกมาแม่นบ่ครับ โมริก็เลยว่า คนที่กำลังสิถูกฆ่านี่ ก็คือสิบ่มีผู้ใดเก็บปลายปากกาดอก เพราะฉะนั้นเนี่ย ปากกานี่ถูกเอามาเปลี่ยนทีหลัง และคนที่มีปากกาที่เขียนบ่ออกก็คือคนร้าย นั่นก็คือผู้จัดการโอจิไอ เจ้านั่นแหละที่เป็นคนร้าย หลังจากนั้นผู้จัดการก็ยอมรับว่าเจ้าของนี่แหละเป็นคนที่สังหารพ่อใหญ่มานากะ แล้วก็ซ้อมแผนนี้มาโดนเติบแล้ว และข่าวลือที่ว่าชุดเกราะย่างได้ก็เป็นฝีมือของผู้จัดการนี่แหละ ที่ลาวเข้ามาซ้อมแผนตอนกลางคืน แรงจูงใจก็คือต้องการที่สิลงโทษเจ้าของคนใหม่ที่เข้ามาปิดหอศิลป์ แล้วก็ลงโทษบักคุโบตะ ที่เอาผลงานศิลปะออกไปขาย แล้วสุดท้ายผู้จัดการก็เลยว่า บ่ว่าสิมีเหตุผลอิหยังก็ตาม แต่ว่าข้อยก็คือฆาตกร แล้วก็บ่สามารถสิรอดพ้นสายตาของอัศวินตัวน้อยๆ นี้ไปได้ หลังจากเว้าเสร็จ ลาวก็หันมาถามโคนันว่า บักหล้า บ่ปวดเยี่ยวแล้วบ่ แล้วก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับโคนัน คดีฆาตกรรมเจ้าของหอศิลป์ ไว้เจอกันตอนหน้าครับ